ครับโอเค วันนี้ผมมีโอกาสมาที่โรงงานต้นแบบวิจัยที่ระยองนะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็จะพามาดูบรรยากาศทั่วไปแหละนะฮะว่าสภาพโรงงานมันง่าย ๆนะครับ แล้วก็มาดูว่าระยองเนี่ยเขาเปลี่ยนเครื่องจักรจากรุ่น 4 เป็นรุ่นที่ 5 แล้วเป็นรุ่นล่าสุดที่เป็น fully automatic ว่าเป็นยังไงนะครับตามมาดูครับ ก็จะเห็นว่าลักษณะโรงงานก็เป็นง่าย ๆ ครับที่เนี่ย เป็นเจ้าของอ่ะเขามาซื้อโรงไม้เก่า นะฮะโรงไม้เก่าก็เลยเป็นโรงเรือนง่ายๆ แต่ก็สูงอย่างน้อยประมาณ 3.5 เมตรนะครับนะแล้วก็มีกองวัตถุดิบ นะ กองวัตถุดิบนะครับ มีหินปูน มีทราย มีปูนนะครับเนี่ยแล้วก็มีระบบสายพานขึ้นไปนะครับ ครับด้านในเนี่ยก็จะเห็นว่าพื้นที่โรงงานนิดเดียวเองนะฮะแล้วก็จะเห็นตัว รางที่ปล่อยออกมานะครับ แล้วก็มี ที่แพ็คแล้วนะแพ็คแล้ว นะมาดูนะครับว่าอันนี้เป็นลักษณะการแพ็คนะอิฐ Air Flow block นะครับ ก็แพ็คบนพาเลทนะครับ เอ๊ะเราที่จริงเราควรจะมีกระดาษนะที่เสียบใส่เข้าไป ยังไม่ใส่นะโอเค เดี๋ยวเราต้องใส่คู่มือนะฮะหนึ่งแผ่นนะแล้วก็จะเป็นQC นะครับ ก็จะเห็นว่าอิฐเวลาออกมาก็จะมาอย่างเงี้ยนะฮะออกมาตามรางนะจะมีรางให้หมด มีแผ่นรองอิฐให้หมดเลย มีแผ่นรองอิฐอย่างเงี้ยให้หมดเลยนะครับ700แผ่นต่อหนึ่งเครื่อง นะเพียงพอต่อการผลิตนะครับนะนี่ก็จะเห็นว่า มันไม่ได้ใหญ่นะฮะไม่ได้ใหญ่นะทีนี้มาดูตัว auto feed ทีนี้เห็นไหมว่ามันจะมีแผ่นรองอิฐเนี่ย เราจะมีให้700แผ่นต่อหนึ่งเครื่องเลยนะครับ แล้วก็แผ่นเนี้ย จะ feed อัตโนมัติ เห็นไหมมันจะ feed เข้าอัตโนมัติเลยนะครับ แล้วก็เข้าไปในเครื่องชุดนี้เขาเรียกว่าชุด fully automatic นะจะเป็นระบบอัตโนมัติทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็อิฐก็จะออกมาตรงนี้ แล้วเดี๋ยวระบบมันก็จะดันออกเดี๋ยวค่อยดูนะระบบก็จะดันออก นะครับ ระบบก็จะดันออกเองนะครับเนี่ย นะ เนี่ยแผ่นเลื่อนเข้าไปนะ แผ่นเลื่อนเข้าไปแล้วก็ ไฮดรอลิกก็ดันมา ระบบนี้เป็น fully automatic ทำให้เราเนี่ยใช้แรงงานน้อยลง ต้นทุนน้อยลงเห็นไหมดันออกมาแล้ว นะ อันนี้คือเครื่องผลิตอิฐ Air Flow block นะครับใครที่สนใจนะมาเยี่ยมชมโรงงานเราได้นะ ง่ายๆนะครับ ตัวโรงงานก็ง่ายๆ ลงทุนง่ายๆ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ